สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันกับ P-Bandai RG หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ Gundam Avalanche Exia นะครับเพิ่งออกมาเลยนะ นี่กล่องก็จะเป็นตามตัวข้างหลังอย่างนี้นะครับสำหรับ Avalanche Exia นะครับก็จะอยู่ในภาค ดับเบิลยู โอ วี นะครับก็เป็นภาคเสริมของ Gundam ดับเบิลยู โอ นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวอัปเกรดนะครับของตัว Exia นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ มาดูกันก่อนนะครับว่าเขาให้อะไรกันบ้างนะครับ ก็จะเป็น Gundam Exia เนาะแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าไงเป็นเกราะของ Avalanche นะครับ แล้วก็เป็นแพ็คอะไรประมาณนี้นะนี่ เกราะนี่คือแบบ ชิ้นส่วนเพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับ จะมีอาวุธนะครับ มีเป็น จี เอ็น Sword นะครับ มี สาม อันนะครับ แล้วก็จะมี Beam Saber นะครับ สี่ อันนะครับ ที่ติดอยู่ด้านบนนะครับนี่ตัวข้างบนนะครับ สี่ อัน แล้วก็จะมี Beam Saber แยกต่างหากนะครับ มาให้อีก สอง อันพร้อมเอฟเฟกนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกนะครับมาเล่นกับตัว Avalanche นะครับหรือว่าไอตัวแพ็คหลังด้านล่างนี่ครับ มันจะมีรูที่เอาไว้ใส่ Beam Saber อยู่นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟก Beam Saber อันเล็กนะครับ อีก สอง อันนะครับ ก็คือให้อาวุธมาเยอะมากๆเลยนะ นี่แค่อาวุธติดหลังเนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะครับ ตัว จี เอ็น Sword ครับตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Metallic Injection นะครับ ไม่เหมือนกับตัว Exia ปกตินะครับ ที่เขาจะเคลือบเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นเคลือบโคมมาให้นะครับ มันจะเงากว่านะ แต่ตัวนี้เป็น เหมือนกับว่าเป็นเป็นหล่อ Metallic Injection แทนนะครับ ตัวมือนะครับให้มาเยอะเหมือนกันนะครับ มีมือกำนะครับ มาสองอันนะครับ มีมือแบ สองอันนะครับ มือแบนี่ สองอัน มือ RG ที่สามารถขยับนิ้วได้นะครับสองอันนะครับ แล้วก็จะมีมือเอาไว้ถืออาวุธนะครับ อีกสองอันนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันแปดข้างด้วยกันนะครับ หรือว่าสี่คู่นั่นเอง สำหรับในส่วนของเกาะคานนะครับ สามารถถอดออกมานะครับ แล้วก็จะมี part นะครับ นี่เป็น part เกาะแบบนี้นะนี่ แบบนี้ สามารถเอามาใส่ตรงหัวเข่านะครับ กับไอ้ข้างๆด้านขานะครับ แทนเกาะตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็น part ที่เพิ่มเติมให้มานะครับ แล้วก็จะมี figure นักบินมาให้นะครับ จะมากับแผงสีฟ้านั่นเอง และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ที่เอาไว้ต่อกับ Action Base นะก็เป็นตัวที่เอาไว้ติดที่ วางขาอยู่นะครับ มาดูที่ความสูงกันบ้างครับ มาเทียบกับขนาดของปู่นะครับ จะเห็นได้ว่าขนาดจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกันพลาที่ขนาดปกตินะครับ ขนาดกลางๆนะครับ แต่พอมาดูที่ความหนานะครับ เราจะเห็นได้ว่า Avalanche Exia ดูตัวหนากว่าตัว ปู่ค่อนข้างเยอะเลย ลวดลายต่างๆ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดนะครับ ซึ่ง ลวดลายนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ มีสติกเกอร์ใสกับสติกเกอร์ฟลอยนะครับ ผมติดฟลอยไปบางส่วนเหมือนกันนะครับ และส่วนสุดท้ายที่ให้มานะครับก็คือ Action Base นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะ มีเกล็ด glitter นะครับ Action Base ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงเลย โอเค มาดูที่จุดขยับอะไรต่างๆกันบ้างนะ ตัวเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ สามารถขยับได้เยอะนะ เพียงแต่ว่าในส่วนของขาเนี่ย ด้วยความที่ว่ามันมีเกราะนะครับของตัว Avalanche นะ ซึ่งมันค่อนข้างใหญ่นะครับ มันก็จะเบียดนะ ทำให้ อ่า โอเคว่าว่าพับขานะครับ งอขาอะไรแบบเนี้ย มันก็ ก็ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันก็จะติดพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันใหญ่ๆนะครับ ทำให้ก็อาจจะ มีท่าทางได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่องความแข็งแรงนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นในส่วนของแผงสำเร็จอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็มีการปรับปรุงหลายๆจุดเหมือนกัน ก็แผงสำเร็จก็ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะ เอาจริงแล้วมันมีโครงสร้างอื่นครับ รวมไปถึงชิ้นส่วนอื่นนะช่วยประคองด้วยนะครับ ทำให้มันค่อนข้างแข็งแรงกว่าตัวปกติทั่วไปนะครับลูกเล่นต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเกาะเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับ นี่โชว์ไอพ่นข้างในนะครับ ตัวเกาะ ตรงไหล่ก็โชว์ได้นะครับ คือจุดขยับจุดเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างแข็งแรงนะครับ คืออพอชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีการล็อกมีอะไรอยู่นะทำให้ มันไม่ค่อยหลุดง่ายครับ จับมาเขย่าอะไรเงี้ยก็ จึงรู้สึกว่าแข็งแรงอยู่ไม่มีชิ้นส่วนไหนนะครับ ที่มันกระจายหรือว่าหลุดออกมาได้ง่ายเลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับสำหรับประสบการณ์ในการต่อนะครับ ผมค่อนข้างชอบตัวนี้นะ เพราะว่าชิ้นส่วนมันเยอะนะครับ ชิ้นส่วนมันเยอะ ชิ้นส่วนที่ให้ต่อค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมีบางส่วนในเรื่องของเกรดนะ คือเกรดมันมี undergate มาบ้าง แต่ว่า มันก็มีจุดที่มันไปอยู่ในจุดที่มันไม่ควรจะเป็นเกรดนะครับ ก็ก็ก็พอมีเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะต้องเสียเวลาขัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างให้ประสบการณ์ในการต่อที่ดีนะครับ คือชิ้นส่วนต่างๆเสียบเข้าไปแล้วก็แน่นไม่มีจุดไหนที่ต่อยากเลย อาจจะมีส่วนแขนครับ เชื่อมแขนเข้าหาโครงด้วยกันกับไอ้ตัวตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันอาจจะกดยากไปนิดนึงนะ ตัวโครง บี อ่ะมันเป็นพลาสติกที่เป็นพลาสติกที่อ่อนอ่ะทำให้บางทีเราก็กลัวมันหักเหมือนกันนะไอ้ตรงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ากดเข้าไปแล้วมันก็ก็สามารถใส่ได้ปกตินะครับ มันจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ตัวนี้ที่ควรระวังก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยมันมีแผง พี อี นะครับ เป็นพลาสติกใสๆนะครับ ซึ่งตอนแกะแผงเก็บแผงให้ดีๆนะครับ เพราะว่าไอ้แผงพลาสติก พี อี เนี่ย มันผมเผลอไปทิ้งไปนะครับ ดังนั้นผมต้องหาวัสดุมาทดแทนแผง พี อี นะ ซึ่งแผง พี อี เนี่ยมันก็เป็นจุดสำคัญในการโชว์หลายจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตรงขานะครับ ตรงนี้ยังเป็นแผงใสๆนะครับ แล้วก็มีตรงเป็นสายพลังงานต่างๆครับ เช่นตรงไหล่นะครับ ตรงนี้นี่จะมีสายพลังงานอยู่นะครับ มีตรงพักหลังนะครับ มีสายพลังงานอยู่นะ แล้วก็หัวนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเอาขวดพลาสติกนะครับ มาทำทดแทนนะครับ ก็ถ้าใครทำหายไปมันสามารถซ่อมได้นะ ก็ตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ อย่าเอาไปทิ้งนะครับ ตัวแผ่นพลาสติก พี อี นะ ตัวนี้นะครับสีอ่ะมันจะออกไปสีไปโทนทางพาสเทลนะครับมากกว่าตัว Exia ปกตินะครับ สีฟ้าสีแดงนะครับอย่างกับสีแดงเนี่ยมันจะออกเป็นสีโอโรสโอโรสนะแล้วก็สีเหลืองมันก็จะเป็นเหลืองนวลๆอ่ะมันไม่ใช่สีเหลืองสดแบบ Exia ปกตินะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นจุดต่างนะครับของตัวนี้กับตัวปกตินะ ก็โดยรวมแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างแนะนำนะ คืออยากจะให้ต่อกันนะ คือมันต่อสนุกมากจริงๆนะครับ คือชิ้นส่วนมันเยอะ แล้วก็การประกอบเนี่ยคือให้ประสบการณ์ในการต่อที่ค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีจุดไหนที่แบบต่อยาก แล้วก็ พองานออกมาแล้วมันสวยด้วยอะแล้วก็มันมันแข็งแรงด้วยนะครับ แล้วก็ลูกเล่นเยอะด้วยนะครับ เอามาโชว์ได้นะครับ เอามาเล่นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างครบครันเลย โอเค รีวิวนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณถูกใจคลิปผมนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel ผมด้วยนะครับ ผมมีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ